สวัสดีครับ โอเค EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 คือ EP ของเฉลยนะฮะที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ แต่ EP นี้ค่อนข้างจะง่ายนิดหนึ่งนะครับ เฉลยแบบฝึกหัด 2.1 นะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมิติเกี่ยวกับขนาดนะครับ แล้วก็สมบัติการเท่ากันแล้วก็ transpose นะครับ โอเคพร้อมแล้วไปเลยแล้วกันนะครับ ข้อที่ 1 ครับเขาบอกว่าจงบอกมิติของเมทริกซ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ครับ มิติคืออะไร มิติก็คือขนาดนะครับ ก็คือจำนวนแถวแล้วก็จำนวนหลักนะครับ วิธีการเขียนเขาจะเขียนแถวขึ้นก่อนนะครับ แถวคูณหลักเนี่ยฮะ อย่างข้อ 1 ครับ มีกี่แถวครับ 1 แถว 3 หลัก เพราะนั้นข้อที่ 1 จะมีมิติ1คูณ3นะครับ ข้อ 2 มี 2 แถว มี 3 หลักครับ ข้อนี้มีขนาด2คูณ3นั่นเองนะครับ และข้อที่ 3 ครับ มี 3 แถวนะครับ มี 1 หลักครับ ก็จะมีขนาดหรือมีมิติ3คูณ1นะครับ ไม่ยากนะครับ ข้อที่ 2 ครับเขาบอกว่าให้ A นะครับ A มีสมาชิกตรงนี้ครับ ก็คือ0เอ้ย1 7 3ลบ1 0 9ลบ3 6นะครับ มีขนาดเท่าไหร่โอ้เขาหามิตินะครับ มิติของ A คืออะไรครับ มีทั้งหมดกี่แถว 2 แถวนะครับ มีกี่หลัก 1 2 3 4 4 หลักนะครับ ดังนั้นมิติของ A ก็คือ2คูณ4นั่นเองครับ ข้อที่ 2 ครับ จงหาค่าของ a 1 2 a 1 3 a 2 1 a 2 4ครับ อันนี้หาได้โดยการดูตำแหน่งนะครับ a 2 a 1 2เนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะเขียนรูปของ aij นะครับ ซึ่ง i เนี่ยคือแถว j เนี่ยคือหลักนะครับ แถวที่ i หลักที่ j ดังนั้น a 1 2ก็คือแถวที่ 1 หลักที่ 2 แล้วก็มาดูครับ แถวที่ 1 หลักที่ 2 คือเลขอะไรครับจากอันนี้เลข 7 นั่นเองครับ นั้น a 1 2มีค่าเท่ากับ 7 นะครับ a 1 3ครับ แถว 1 หลัก 3 ครับ ก็คือ 3 นั่นเองครับ a 2 1ครับ แถว 2 หลัก 1 ก็คือ 0 ครับ ดูออกใช่ไหม a 2 4ครับ แถวที่ 2 หลักที่ 4 แถว 2 หลัก 4 ครับ ก็คือ 6 นั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับ a 1 2คือ 7 เราก็เขียนดีๆก็ได้นะ a 1 2เท่ากับ 7 a 1 3เท่ากับ 3 a 2 1เท่ากับ 0 a 2 4เท่ากับ 6 นะครับ ต่อมาครับจงหา a transpose transpose คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวนะครับ ดังนั้น a transpose ก็คือ แถวที่ 1 กลายเป็นหลักที่ 1 ครับ 1 7 3ลบ1ครับ แถวที่ 2 กลายเป็นหลักที่ 2 ครับ 0 9ลบ3 6 นั่นเองครับ เรียบร้อย ผ่านนะ โอเค ต่อไปครับ ข้อที่ 3 ครับ เขาบอกว่าให้ a b c เป็นจำนวนจริงครับ ถ้าเมทริกซ์ซ้ายเท่ากับเมทริกซ์ขวานะครับ จงหาค่า a และ b นะครับ จงหาค่า a และ b วิธีการทำครับ อันนี้คือสมบัติการเท่ากันนะครับ สมบัติการเท่ากันก็คือณตำแหน่งเดียวกันเนี่ยต้องมีค่าเท่ากันนะครับในเมทริกซ์ซ้ายกับเมทริกซ์ขวานะครับ แสดงว่า a ตำแหน่งเดียวกับ 7 ครับ แถว 1 หลัก 1 แสดงว่า a ต้องมีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองครับ ง่ายมากครับ และ b เราก็ดูเลยครับ b อยู่ตำแหน่งไหนครับ อยู่ตำแหน่งแถว 2 หลัก 2 ก็มีค่าเท่ากับรูท5นั่นเองครับ สมบัติการเท่ากันนะครับเมทริกซ์2เมทริกซ์จะเท่ากันได้ ตำแหน่งเดียวกันต้องเท่ากันครับ เรียบร้อยผ่านนะครับ ต่อมาครับ ข้อ 2 นะครับ ถ้าเมทริกซ์2เมทริกซ์นี้เท่ากันครับ จงหาค่า a กับ b เหมือนกันนะครับ สังเกตครับ เห็นไหมครับ มี a กำลัง2กับมี a กำลัง1ครับ เวลาคิดถ้า a กำลัง2คิดมาแล้วเนี่ย มันจะได้ค่ามา 2 ค่านะครับ ดังนั้นให้เราเน้น a กำลัง1เลยครับ จะเป็นค่าที่จริงๆแล้วมันต้องมาตัดเหมือนเดิม ถ้าใช้ a กำลัง2ก็ต้องมาหา a กำลัง1เพื่อดูที่มันสอดคล้องทั้งสมการเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราเลือกตรงนี้นะฮะ ตำแหน่ง a ลบ2คือตำแหน่งแถวที่ 2 หลักที่ 2 ครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกับลบ7ครับ ดังนั้นเมทริกซ์2ตัวนี้จะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อ a ลบ2ต้องมีค่าเท่ากับลบ7นั่นเอง ย้ายข้างแก้สมการหาค่า a ครับ แสดงว่า a มีค่าเท่ากับลบ5นั่นเองนะครับ เรียบร้อย ส่วน b มีตำแหน่งเดียวครับ b คือกำลังตัวนี้ครับ b กำลัง2มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ ซึ่งถอดมาแล้ว b จะมี 2 คำตอบนะครับ มี 2 และลบ2นั่นเองครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 3 ครับ จงหาค่า x ที่ทำให้เมทริกซ์ซ้ายเท่ากับเมทริกซ์ขวานะครับ จากสมบัติการเท่ากันครับ เมทริกซ์ซ้ายกับขวาจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อตำแหน่งเดียวกันต้องมีค่าเท่ากัน ดังนั้นอันนี้คล้ายๆตัวอย่างที่เราเคยเจอไปแล้วก็คือต้องจับมาสร้างเป็นสมการ 2 สมการนะครับ สมการแรกครับตำแหน่ง a11 กับ a11 เนี่ยเอามาเขียนก่อนนะครับ จะได้ x กำลัง2บวก 2x ลบ63 เท่ากับ 0 ครับ อีกสมการหนึ่งครับ ล่างกับล่างนะครับ ได้ x กำลัง2บวก ขอเขียนแยกกันแล้วกันเนาะ x กำลัง2บวก 20x บวก 99 เท่ากับ 0 นะครับ เพราะว่าเราถึงต้องแยกกันครับ เพราะว่าแต่ละสมการมันมีแค่ตัวแปรเดียว มันไม่ใช่สมการ มันไม่ใช่ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรที่ต้องมาตั้งสมการ 1 สมการ 2 ไม่ต้องครับ มันมีแค่ตัวแปรเดียวคือแก้ของใครของมันก็ออกมานะครับ แต่คราวนี้ครับ แต่ละสมการเนี่ยมันจะเป็นพหุนามกำลังสอง จะหาค่า x มาได้ อย่างละ 2 ค่า สมการซ้ายก็ต้องได้ x 2 ตัวแน่ๆแหละเพราะมันเป็นพหุนามกำลังสองนะครับ สมการขวาก็ต้องได้ x 2 ตัวเหมือนกันนะครับ แล้ว x อันไหนที่มันถูกนะครับ สังเกตครับ อันนี้เป็นเมทริกซ์นะครับ x ที่ใช้ได้ก็คือต้องสอดคล้องกับทั้ง 2 สมการคือทั้ง 2 คู่นะครับ ก็คือหามาแล้วก็ intersect กันแล้วกันนะครับ เอาตัวที่มันซ้ำกันนะครับ โอเค อันแรกครับ สมการซ้ายก่อน x กำลัง2บวก 2x ลบ 63 ครับ พหุนามกำลัง2แยกตัวประกอบได้ 2 วงเล็บนะครับ x กำลัง2ได้ x กับ x ครับ บวกลบได้เครื่องหมายตรงข้าม บวกลบนะครับ หรือลบบวกก็ได้นะครับ คูณกันได้ลบ63 ครับ แน่นอนต้องเป็น 9 9 7 6 3 เนาะ ตรงกลางไปบวกครับ บวก 9 ลบ 7 นั่นเองครับ แสดงว่า x มี 2 ค่าครับ ก็คือมีลบ 9 กับ 7 นะครับ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับสมการที่ 2 ครับ x กำลัง2บวก 20x บวก 99 บวกบวกได้บวกบวกนะครับ x กำลัง2 x กับ x เลยนะครับ 99 คือ 11คูณ9ครับ และบวกกันได้ 20 โอเคนะครับ x มีค่าเท่ากับลบ 11 และลบ 9 ครับ x ที่ใช้ได้ครับ ต้องทำให้เมทริกซ์เนี่ยเป็นจริง ก็คือต้องได้คำตอบเท่ากันนั่นเองครับ แสดงว่าเราก็ดูคำตอบของอัน ถ้าพูดง่ายๆคือเอา intersect กันเนาะนะครับ เอาเซนนี้ intersect กันแล้วหาตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำกันก็คือ 9 นั่นเองครับลบ 9 นะครับ แสดงว่าค่า x ที่ใช้ได้ก็คือลบ 9 นะฮะคำตอบคือ x เท่ากับลบ 9 เพียงคำตอบเดียวนะครับ เพราะว่า 7 ทำให้สมการด้านบนเนี่ยเป็นจริง แต่สมการข้างล่างเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นตัวแปรเดียวกันนะครับ มันเป็น x เหมือนกันนะครับ x เหมือนกันนะครับ ส่วนลบ11ครับทำให้สมการด้านล่างเป็นจริงนะครับ แต่ข้างบนไม่ได้นะครับ ต้องหาค่า x ที่ทำให้เป็นจริงทั้งสองสมการครับ ก็มีค่าเดียวคือลบ9ครับมันเหมือนกันนะครับลบ9ข้างบนก็ได้ลบ9ข้างล่างก็ได้นะครับ ได้0เหมือนกันเนาะนะครับ ได้0เหมือนกัน โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 ครับ จงหาเมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือ transpose ของเมทริกซ์ต่อไปนี้ครับ transpose นะครับงั้นครูกำหนดให้ง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้เป็นเมทริกซ์ A แล้วกัน อันนี้ B อันนี้ C นะครับ และสุดท้ายอันนี้คือ D นะครับ A transpose ครับ เปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวครับ แถวที่ 1 เป็นหลักที่ 1 ครับ แนวนอนกลายเป็นแนวตั้งเฉยๆนี่แหละนะครับ แถว 2 กลายเป็นหลัก 2 นะครับ ข้อที่ 2 ครับ B transpose ครับ 4 1 แนวนอนกลายเป็น 4 1 แนวตั้ง0ลบ2แนวนอนกลายเป็น0ลบ2แนวตั้งครับ C transpose ครับ4ลบ3ลบ1 0 แนวนอนกลายเป็น4ลบ3ลบ1 0 แนวตั้ง 2 1 1 6 แนวนอนกลายเป็นแนวตั้งครับ ไม่ยากนะครับ ทันนะ และข้อสุดท้ายครับ d transpose 2 4 แนวนอนกลายเป็น 2 4 แนวตั้ง1ลบ3แนวนอนกลายเป็น1ลบ3แนวตั้ง6 0 แนวนอนกลายเป็น6 0 แนวตั้ง เรียบร้อยครับ เฉลยแบบฝึกหัด 2.1 เป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับ จบแล้ว EP นี้สวัสดีครับ